จากที่ปักชำไว้สี่กิ่งนะคะ กิเกสเนาะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ติดสักกิ่ง อืม ต้นแม่ค่ะที่ตัดไปนะคะหนึ่งกิ่งก็ งอกออกมาหนึ่งหนึ่งกิ่งเล็กๆนะคะ เอาเป็นว่าถือว่าไม่ขาดทุนแล้วกันเนาะหายไปหนึ่งกิ่งได้มา หนึ่งกิ่ง โอเค ต้นแม่อีกต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ตัดออกไปนะคะ เขาก็จะงอกออกมา ต้นเล็กงอกออกมาบริเวณที่ตัดเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็ เขาจะ กิ่งเยอะอยู่แล้วนะคะ อืม จากที่ปักชำไว้สี่กิ่งนะคะ กิเกสเนาะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ติดสักกิ่ง อืม ต้นแม่ค่ะที่ตัดไปนะคะหนึ่งกิ่งก็ งอกออกมาหนึ่งหนึ่งกิ่งเล็กๆนะคะ เอาเป็นว่าถือว่าไม่ขาดทุนแล้วกันเนาะหายไปหนึ่งกิ่งได้มา หนึ่งกิ่ง โอเค ต้นแม่อีกต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ตัดออกไปนะคะ เขาก็จะงอกออกมา ต้นเล็กงอกออกมาบริเวณที่ตัดเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็ เขาจะ กิ่งเยอะอยู่แล้วนะคะ อืม